ให้มันเห็นตัวปลา
สวัสดีครับสวนของเรานะครับเดี๋ยว วันนี้พามาดู เลี้ยงเลี้ยงปลาหมอเทศ เรา กำลังจะ จับปลาหมอเทศนะปลาโตไม่เท่ากันนะสงสัยมัน นี่ครับ อันนี้เลี้ยงไว้ประมาณสามร้อย สามร้อยตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเราจ้า
ก็มีใหญ่มั่งเล็กมั่ง ไม่รู้เหมือนกันสงสัยมัน ไอตัวใหญ่แย่งกิน เดี๋ยวเราจะคัดตัวใหญ่ ไปทำอาหารกินฮะ หนาว โชว์ตัวใหญ่ก่อน นี่ฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่อยู่นะครับตัวนี้
นี่ไง
นู่นโหมีไซส์หนึ่ง ปลาหมอนะครับปลาหมอ ปลาหมอหรือปลาพยาบาล
พยาบาลสวย
พยาบาลสวย
หมอไม่ค่อยสวย
สุดก็มีโอ้โห
ใหญ่สุดก็มี
โตไม่เท่ากันเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเราจ้า
นู่นตัวนู้นริมนู้นตัวใหญ่นู่นนู่น เออนี่ต้องให้ดูตัวนี้โอ้ใช้ได้แล้วครับตัวนี้ขายสี่ห้าตัวโล
เจ็ดสิบบาท กิโลนึง
แปดสิบบาท
เออแปดสิบ เห็นเขาซื้อมาจากตลาดก็ตัวขนาดนี้
เออ ใหญ่กว่านี้มั้งหรือมันโดนไฟแล้ว โดนปิ้งแล้วเหรอถึงบวม คัดมาคัดมาคัดตัวใหญ่ ตัวเล็กๆเลี้ยงต่อ ลองเลี้ยงดูทำไมรู้มันแน่นไปหรือเปล่าไม่โตเลย อืมนี่แม่ผู้จัดการโชว์ นี่ นี่
ตัวโต
ได้แล้วเย็นนี้
เอาเลือกเอา
นี่
เป็นรุ่นของมันไป รุ่น รุ่นโตก็เอาของโต
ฮะ
รุ่นใหญ่ก็เอาใหญ่ไป กลางก็เอากลาง เล็กก็เอาเล็ก มันค่อยคัด อีกทีนึง นี่ไข่
ไหนอ่ะ อ๋อเทศมีไข่ด้วยเหรอ
นี่
เออไข่ปล่อยไว้ก่อน มาคัดขายเลย
คัดจะ
วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
คัดเดี๋ยวเอาผัก